สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตานะคะของทั้ง 12 ลัคนาราศีเราจะมาบอกกล่าวกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ถือเป็นเดือนที่ดีมากเลยในปี 2565 เพราะดาวหลายดวงนะคะโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีสมัยขอไล่มาตั้งแต่ดาวพระจันทร์เลยนะในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมดาวพระจันทร์เป็นเกษตราธิบดีค่ะต่อมานะคือดาวพระอังคารและดาวพระพุธที่เป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่มีนาคมดาวพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีดาวพระเสาร์ก็เป็นเกษตราธิบดีส่วนดาวพระอาทิตย์จะเป็นเกษตราธิบดีในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะส่วนดาวพระราหูดาวมฤตยูและดาวพระเกตไม่ได้เกณฑ์เกษตราธิบดีแต่ดาวพระราหูเป็นเทวีโชคซึ่งนั่นก็หมายถึงดาวหลายดวงนะการโคจรลักษณะนี้ที่เป็นเกษตราธิบดีหลายดวงแบบนี้ต้องรอนานถึง30ปีถึงจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นจังหวะเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆคุณต้องไปก่อเกิดไปพัฒนาไปสร้างไปใช้โอกาสการโคจรของดวงดาวในครั้งนี้ทำให้ตัวเองเจอกับความก้าวหน้ารุ่งเรืองประสบความสำเร็จแต่ละลัคนาราศีจะโดดเด่นในเรื่องใดเรามาเช็คกันได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะมีเรื่องใดบ้างที่โดดเด่นและจะได้รับอิทธิพลดีๆจากดวงดาวในด้านใดบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคุณมีดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะและถ้าเกิดว่าการพยากรณ์ระดับภาค ระดับรายเดือนแบบนี้นะคะก็จะยึดดาวพระพฤหัสนั่นเองค่ะ ดาวพระจันทร์เป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ต้นเดือนส่งผลดีแก่ชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างแน่นอนดาวพระพฤหัสเองก็ถือว่าเป็นดาวประจำตัวของชาวกรกฎเช่นเดียวกันและเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วนะคะตั้งแต่ช่วงวันที่8เมษายนนะคะขออภัย ก็จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีกรกฎอย่างมากเช่นเดียวกัน ชาวกรกฎท่านใดที่ต้องการจะมีความเจริญก้าวหน้าต้องการที่จะรุ่งเรืองขึ้นจังหวะนี้นะคะคุณจะละทิ้งผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ตีความหมายได้หลากหลายรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานของคุณนะคะเจ้านายผู้บังคับบัญชาหรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่แน่นอนว่าหลายๆคนคุณพ่อคุณแม่นั้นอาจจะไม่ได้มีหน้ามีตาทางสังคมแต่การที่เราทำความดีกับท่านนะคะพาท่านไปทานอาหารอร่อยๆให้เงินท่านใช้ในบางช่วงบางเวลาหรือทุกๆเดือนอย่างเงี้ยค่ะบุญกุศลตรงนี้จะเกื้อหนุนให้ชาวลัคนาราศีกรกฎประสบความสำเร็จในชีวิตยิ่งดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีบุญใดที่คุณเคยทำแก่ผู้หลักผู้ใหญ่บุญใดที่คุณเคยทำแก่บุพการีจะมาเอื้อประโยชน์ให้กับคุณในช่วงนี้นะคะและลักษณะที่คุณมีเจ้านายมีผู้บังคับบัญชาไม่ได้หมายความว่าให้คุณไปประจบประแจงเขาไม่ใช่นะคะแต่ให้ทำหน้าที่ของตัวเองที่คุณได้รับมอบหมายมาให้ดีที่สุดหัวหน้างานว่าอย่างไรก็รับงานมาแล้วก็ทำแล้วก็ปฏิบัติให้ดีที่สุดเขาจะเห็นถึงความตั้งใจเขาจะเห็นถึงคุณค่าของคุณเองไม่ต้องกังวลเลยสำหรับชาวกรกฎนะคะดาวพระอาทิตย์ค่ะเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ชาวกรกฎท่านใดบอกว่าในเดือนนี้ฉันอยากได้เงินเพิ่มมากขึ้นแต่ดาวพระอาทิตย์ยังไม่เป็นเกษตราธิบดีนะดาวพระอาทิตย์จะเป็นเกษตราธิบดีในช่วงเดือนสิงหาคมคุณก็สามารถที่จะริเริ่มเป็นแนวทางเป็นจุดเริ่มต้นของการได้เงินพยายามทำให้เต็มที่ดาวพระอาทิตย์เป็นตัวแทนของผู้บริหารเป็นตัวแทนของเจ้าคนนายคนเป็นตัวแทนของความมีลาภยศสรรเสริญต่างๆนานานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีชื่อเสียงงานใดที่จะส่งผลให้คุณมีชื่อเสียงก็อย่างเช่นงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์งานที่ต้องสร้างผลงานงานที่ต้องประจักษ์ต่อสายตาผู้คนอย่างเงี้ยค่ะจะส่งผลดีต่อเรื่องการเงินให้กับคุณเป็นอย่างมากแต่ถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎท่านนั้นบอกว่าในจังหวะนี้นะคะของงานให้โดดเด่นเถอะก็จะยึดที่ดาวพระอังคารเป็นหลักเพราะดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณ กัมมะหมายถึงการงานดาวพระอังคารหมายถึงความกล้าความลุยความขยัน คุณต้องเต็มที่อย่างมากเลยนะชาวลัคนาราศีกรกฎเหนื่อยมากขึ้นเลยนะจังหวะนี้นะคะคุณต้องสู้ต้องบู๊ต้องบุญอย่างเต็มที่เลยนะคะการงานถึงจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะเพราะความที่เป็นดาวพระอังคารเนี่ยจะอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้มันต้องเป็นลักษณะของการลงมือทำนะคะ ถ้าสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดบอกว่าอยากจะมีความรักดีๆนะอยากจะมีความรักดีๆอยากจะมีคู่ครองที่ดี อาจจะเหนื่อยสักหน่อย อาจจะต้องใช้ระยะเวลาการคบหานานสักหน่อยนะคะคบหาดูใจกันแป๊บๆอาจจะมีปัญหา ต้องคบหากันไม่ต่ำกว่า 5 ปีลักษณะนี้ค่ะ เพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ดาวพระเสาร์ก็หมายถึงความล่าช้า ความนาน ความยาก ปัญหาเยอะ อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีเรื่องจุกจิกใจเกี่ยวกับเรื่องของคนรักคู่รักเข้ามาประปรายทำให้คุณหนักอกหนักใจเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ ลักษณะนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ถ้าใครต้องการความรักที่ดีคุณต้องอาศัยระยะเวลาให้มากขึ้น คบกันให้นานขึ้น ดูจิตดูใจกันให้นานมากขึ้นนะ แต่ถามว่ามีเกณฑ์เจอคนที่ถูกใจ มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ไหมมีเกณฑ์ค่ะ เพราะดาวพระเสาร์เองก็เป็นเกษตราธิบดีเช่นเดียวกันนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎคุณต้องพยายามหยิบยกประโยชน์จากดวงดาวแล้วมาอ d แดปใช้ในชีวิตของตัวคุณเองนะคะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ